ถือว่าเป็นมาตรการนะครับของสาธารณสุขฮะถ้าเกิดว่าจังหวัดไหนเนี่ยมีผู้ป่วยน้อยนะครับก็จะมีบรรดาแพทย์จิตอาสาหรือว่าบุคลากรทางแพทย์จิตอาสาเนี่ยเขาก็จะอาสาไปที่สมุทรสาครกัน อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นการให้กำลังใจบรรดาแพทย์พร้อมกับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดสุรินทร์8 คนครับ เดินทางไปช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานในการคัดกรองและดูแลผู้ป่วยโควิด -19 นะครับที่มีการระบาดอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีประชาชนและก็เจ้าหน้าที่เดินทางมาให้กำลังใจเพื่อที่จะให้การเดินทางแล้วก็ทำงานในการดูแลคัดกรองผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นายธนาธรสอนประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ให้กำลังใจแล้วก็เป็นตัวแทนชาวจังหวัดสุรินทร์มอบดอกไม้ให้กับคณะแพทย์พยาบาลพร้อมกับบุคลากรของโรงพยาบาลที่ร่วมเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ โดยทั้งหมดนะครับก็จะเริ่มปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ
เช่นเดียวกับทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ 8 คนเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่โรงพยาบาลสนามในจังหวัดสมุทรสาครช่วยเหลือในการตรวจคัดกรองและดูแลผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะก็มีคนในครอบครัวแล้วก็ชาวจังหวัดหนองบัวลำพูเดินทางไปให้กำลังใจ สำหรับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพูส่งทีมแพทย์ เป็นทีมสนับสนุนโรงพยาบาลจังหวัดสมุทรสาคร 2 ทีมด้วยกันนะคะชุดแรกเนี่ยค่ะเป็นทีมสอบสวนควบคุมโรคแล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเป็นทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ค่ะ อีกจังหวัดหนึ่งที่ส่งไปช่วยด้วยเหมือนกันก็คืออุบลราชธานีค่ะ
ที่อุบลราชธานีนะครับ ก็มีการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่โรงพยาบาลสนาม จังหวัดสมุทรสาครเช่นกันครับแล้วสำหรับภารกิจของทีมแพทย์ ก็จะมุ่งเน้นช่วยเหลือผู้ป่วยและก็ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงทุกคน โดยที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมเวชภัณฑ์ยาและก็เวชภัณฑ์มิใช่ยานะครับในการดูแลรักษาผู้ป่วย สำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินและก็ไม่ฉุกเฉินแล้วก็หลังจากที่มีการปฏิบัติงานกันนะครับตามกำหนดจะมีการกักตัวบุคลากรทั้ง8คนที่ไปปฏิบัติหน้าที่จังหวัดสมุทรสาครตามมาตรฐานการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปด้วยมีรายงานมานะครับว่าอย่างในพื้นที่สมุทรสาครแม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับที่ว่าในพื้นที่เนี่ยก็เปิดให้ ได้ใช้กันนะฮะเขาบอกว่ามีความทันสมัยมาก ถึงขั้นว่าบางทีเนี่ยบรรดาทีมแพทย์บุคลากรเนี่ยฮะเขาอาจจะไม่ต้องแบบเดินทางไปเดินเข้าไปหาผู้ป่วยเอง แต่ใช้หุ่นยนต์ฮะ หุ่นยนต์นี่พาเข้าไปเลยครับแล้วก็มีการพูดคุยสื่อสารกันผ่านหน้าจอแบบนี้นะเอาความทันสมัยเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในการต่อสู้กับโควิดในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ส่วนการค้นหาเชิงรุกการตรวจเชิงรุกของสมุทรสาครก็ยังพบผู้ติดเชื้อในตัวเลขที่สูงอยู่นะคะวันละหลายร้อยคนอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการตรวจหาเชื้อเชิงรุกแต่ว่าจุดที่ไปเจอกระจุกตัวอยู่สำหรับผู้ป่วยนะคะก็เป็นตลาดอีกก็เลยปิดไปอีก2แห่งแล้วตลาดกลางกุ้งทางจังหวัดเขายืนยันบอกว่าเดี๋ยวจะให้เปิดอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ให้ทางด้านของเจ้าของแผงค้า หรือว่าผู้ประกอบการมาพูดคุยทำความเข้าใจตกลง แล้วก็จัดทำเป็นมาตรการควบคุมโรคกันให้เข้มงวดก่อนนะคะ